แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับผมทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งเพลงคู่เพลงแรกของคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีนะครับเพลงจันทรานจันทานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทะยานขึ้นแบบว่า ยอดวิวแบบว่ามาแรงอย่างต่อเนื่องสาวสีและล่าสุดนะครับผมก็ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งนะครับผมเพลงมาแรงของลูกทุ่งออนไลน์นะครับอ่าอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นเพลงจันทราจันทราของคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีนะครับเป็นสังกัดของค่าย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Top Line Music นะครับ
ค่ะ
อันดับที่สองนะครับเป็นเพลงสู่บสนฟ้านะครับเป็นเพลงของคุณเน็กนฤพลนะครับสังกัดค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพลงที่สามนะเพลงนี้ก็
เออ
เซอร์ไพรส์นะมาแรงจริงเพลงอีอีเห่าจริงใจ
ค่ะ ของป้าใหม่พัชรีค่ะ
ครับผมสังกัดอิสระนะครับอ่า
ค่ะ ก็ได้น้องเต้าหยองเนาะมาเป็นพระเอก
อ๋อใช่ใช่ใช่เออน่ารักมากเลยเนาะได้ดูอยู่
เอ็ม วี อ่ะ เออแต่สุดท้ายกะบ่สมหวังแหมอีเท่าแหมแต่ก็
อือฮึ บ่า
สมหวังกับเฮียตุ๊กแทน เฮียเจ้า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 นายแทน
<laughs>
เออ ก็เราไปดูก็สนุกดีนะ พี่ใหม่พัชรีทำ
ใช่ครับ
เอ็ม วี ออกมาได้ดีแล้วโดยเฉพาะเนื้อร้องทำนองก็คือสุดจริงๆค่ะ
อือฮึ ครับผมอ่า
แล้วก็สำหรับลูกทุ่งออนไลน์นะคะ ก็ได้ลงโพสต์บอกไว้ว่า สุดๆไปเลย เพลงใหม่มาแรง
ครับ
วีคนี้แอดขอตะโกนดังๆว่าชนะเลิศงับ
อือฮึ
เนื้อหาจังหวะดนตรีเสียงร้องเลิศขั้นสุดทั้งทัดใจทัดกาย
อืม
ครบเครื่องละมุนละไมเกินต้านพนะ
อือฮึ
ทั้งจันทรานจันทราแอนบอย สู้บทสนฟ้าแน็กนฤพล อีเท่าจริงใจใหม่พัชรีแต่ละเพลงส่งอารมณ์ได้เกินร้อย
อืม อือฮึ
วันหยุดหรือไม่หยุดก็ฟังได้แบบรัวเลยค่ะ
ครับผมโอ้โหถือว่าสามเพลงนี้เป็นสามเพลงใหม่ที่มาแรงจริงๆนะครับผมยอดวิวก็ถล่มทลาย
ค่ะ ตอนนี้ยอดวิวของจันทานจันทราก็อยู่ที่
อ่ะฮะ ทะยานขึ้นสู่หนึ่งล้านหกแสนวิวนะครับและยังติดอันดับ
ล้านหกแสน ค่ะ
แฮชแท็กเจ็ดในมาแรงอยู่นะครับตอนนี้เนาะ
ค่ะก็ยังถือว่าเพลงนี้ก็ยังเป็นกระแสนะคะ
อืม
แล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับนะคะใจเกินร้อยแล้วบอกเลยว่าปีที่แปดนะคะม่วนไม่มีที่สิ้นสุดค่ะเมื่อปล่อยเพลงคู่ของผู้บริหารนะคะ
อืม
อย่างบอสบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดีออกมาแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าปล่อยเพลงของลูกสาวค่ะ
ครับ
ทั้งสีสาวเป็นสีสาวหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
อ๋อ ครับ
ในเพลงอีล่าขาเด้าค่ะ
ครับผม
เพลงนี้ก็ท็อปไลน์มิวสิกก็ได้ทำเพลงให้นะคะ
อือฮึ
และบอสบอยศิริชัยก็ได้แชร์ออกมาใช่ไหมบ่าวโจ
ครับผม้นี่ เปิดตัวพร้อมกันเลยเนาะอีหลาขาดาวนี่ใจเกินร้อยนี่ตอนนี้ก็
หลังช่อง
ยอดวิวทะยานขึ้นหลังช่องนะผ่านไปสองชั่วโมงทะยานขึ้นหนึ่งแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อีหลาขาดาวนี่ก็สิเป็นศิลปินเนาะเป็นเป็นศิลปินในสังกัดหมอลำใจเกินร้อยก็จะเป็นน้องแนนวัญพรนะครับน้องคานิ้งสิริการนะครับน้องปามี่รินลดานะครับผมน้องยาหยีเกตมณีนะครับสี่สาวเนาะ
ค่ะ อืม น้องแนน ใช่ ค่ะ ค่ะ รินรดา ค่ะ ก็เป็นสี่นางเอกของใจเกินร้อยค่ะที่
ครับ อือฮึ
ตั้งใจทำเพลงนี้ออกมาแบบว่าสุดๆมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งการเต้นที่ต้องมาซ้อมกันใหม่เพราะว่าเป็นเพลงสำหรับแดนซ์นะคะแล้วก็ทั้งการร้องค่ะการส่งการรับกันนี่คือลงตัวมากเราได้ไปดูเอ็ม
ครับ อ่า ครับ อืม
วี แล้วค่ะพี่น้องต้องบอกเลยว่า สาวๆทำออกมาได้ดีมากสำหรับเพลงนี้แล้วก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่โชว์บนเวทีใจเกินร้อยฤดูกาลที่แปด
ครับ อ๋อครับผมอืม
และทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ต้องลุกเต้นนะ
ครับอืม
ค่ะด้วยจังหวะที่มันๆต้องลุกเต้นแน่นอนเนาะ
ครับผมเอ๊ะเมื่อวานนี้เห็นเหมือนบอยศิริชัยเหมือนก็น่าจะได้โชคไปอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ก็คือเป็นบ้านเลขที่ที่ตั้งโรงแรมไงสาวสีหมายเลขที่หกเจ็ดแปด
้ ใช่ค่ะ อ่า
อ่าฮะแฟนคลับก็หลายๆคนก็เหมือนมีโชคด้วยเขาเรียกว่าเฮ็ดบุญร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนก็สิได้ว่ามีโชคมีลาภนำกันจังสิแหม
มีโชคด้วย อื มค่ะ ช่วงนี้ใจเกินร้อยก็รู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษนะคะเพราะอีกอย่างก็คือใกล้วันที่จะเอ่อเปิดตัวโรงแรม The Boss Green Hotel
ใช่ครับอ่า ครับ เมื่อเช้านี้ก็มีการ
อืม
ทดสอบระบบต้อนรับและการจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าพัก
ค่ะ ค่ะ
The Boss Green Hotel นะครับผมเอ๊ะ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าการทดสอบระบบต้อนรับเนี่ยขาดคนนี้ไปได้ไงหัวหน้าพนักงานต้อนรับของฉัน
บิวจิตรชริยา
เอ อยินขามเรียงเนี่ย
ช่วงนี้คุณบิวไม่ค่อยว่างงานรัดตัวเพราะว่า
อ้าวเหรอ ใช่ไหม
เหมือนเป็นดะ
ต้อนรับต้องให้นางนะ
เออใช่ใช่จริงๆเออ
ว่าเผื่อแขกฝรั่งฝรั่งมาไงก็จะได้แบบว่า speak English รู้เรื่องไง
อืม เหมือนแบบว่าโรงแรมนะคะ The Boss Green นี่ถือว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีเป็นที่รู้จักอยู่แล้วในวงการหมอลำเนาะแต่ว่ายิ่งได้คุณบิวจิตรชริยามาแบบว่าแนะนำโรงแรม
อืม อืมฮึ ครับ อ่าช่วยโปรโมทช่วงนั้นนะเป็นกระแสขึ้นมาเลยนะใช่
อ่าโปรโมทนะเอออินขามเรียงเนี่ย
ตอนที่ ตอนที่บิวจิตพูดเนี่ยประโยคที่บิวจิตพูดภาษาอังกฤษอ่ะแนะนำโรงแรมของบอยศิริชัยอ่ะกลายเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงคนติดตามคนดูเยอะมาก
เออ
อืม
นั่นแหละค่ะก็ถือได้ว่าช่วงนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษค่ะและอีกอย่างนะคะวันนี้ซ้อแอนอรดีค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะมาไลฟ์สดเชิญด้วยตัวเองเลยนะคะเชิญแฟนคลับ
ครับ อ่า เชิญอะไร
เอฟ ซี
อ่า
ร่วม Happy Birthday ในวันที่ หกกันยายนนี้ค่ะ
ว้าว อือฮึ
บอกว่าอย่าลืมเข้ากลุ่มมาเยอะๆละกันสำหรับใครที่เข้ากลุ่มมาแล้วก็ขอขอบคุณนี่ตัวแม่มาเชิญเองนะ
อ๋อ ครับอืม อืมอืมอืม
ตัวแม่มาเชิญเองเราก็ต้องไปแล้วมะเออสำหรับวันเกิดน้องแอนอรดีปีนี้ก็คือ
อืม วันที่เท่าไหร่สาวสี
วันที่ หก กันยายนค่ะก็เป็นการเปิดตัวโรงแรมด้วยก็คือเปิด
ครับอ๋อ ครับ
Grand Opening ค่ะ
Grand Opening โรงแรม The Boss Green Hotel นะครับคือพร้อมกันเลยจัดงานทีเดียวเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมขอถามหน่อยนิดนึง
ค่ะ
ใครอยู่แถวแถวกรุงเทพผ่านไปทางสยามบ้าง
อ่า
เห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นอะไรหรือเปล่าคะ
เห็นนางเอกหรืออยู่ในบนนั้นหรือเปล่า
นางเอกหรือนางฟ้าเออนางฟ้า
นางเอกนางฟ้าเนาะอยู่บนป้ายโฆษณาของห้าง เอ็ม บี เค มาบุญครองอยู่แถวแถวสยามพี่น้องเนาะแฟนคลับเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ก็ได้ทุ่มทุนเหมือนเซอร์ไพรส์ออกอ่าเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องแอนอรดี
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นครอบครัว
ก็จากกลุ่มบ้านฮักค่ะ
ครอบครัวแอนแฟนคลับแล้วก็ครอบครอบครัวบ้านฮักแอนบอยนะคะ
ค่ะ
Happy Birthday แอนอรดี อย่าลืมไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะ เปิดจอตั้งแต่ หกโมงไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ
ทุก ยี่สิบ นาทีจะออกหนึ่งครั้ง
อืมนี่ก็คือแบบแฟนคลับนะคะน่ารักจริงๆค่ะแล้วก็สำหรับวันเกิดซ้อแอนปีนี้นะคะก็ถือได้ว่าบอสบอยศิริชัยเป็นสามีเต็มตัวแล้วนะบ่าวโจอย่างวันเกิดเมื่อกี้ที่ผ่านมาของบอสบอยศิริชัยนะซ้อแอนทุ่มไม่อั้นนะคะเราต้องมารอรุ้นรอส่องกันอีกว่า
แฟนคลับน่ารักเนาะ นะฮะ ครับ ครับ ใช่ อือฮึ อืม ทุ่มไม่อั้นสิมาลัยมาลัยพวงเป็นล้านเนาะให้สามีเนาะ
นั่นแหละ อ่ะแล้วรอดูสิว่าวันเกิดซ้อแอนบอสจะให้อะไร
ไม่น้อยหน้า
ไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะสำหรับปีนี้ก็เหมือนเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นคู่ชีวิตเป็นคู่สามีภรรยาแล้วบอกเลยว่าไม่ธรรมดาต้องรอลุ้นกันเลยเนาะว่าวันเกิดแอนอรดีปีนี้
ไม่น้อยหน้า อือฮึ ครับ อือฮะ ครับ ครับ
สามีจะให้อะไร
ใช่ครับ
อ่า
เชื่อว่าเป็นของขวัญที่อ่าประทับใจแน่นอนเออ
ประทับใจแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าต้องเป็นอะไรที่พิเศษแน่ๆสำหรับปีนี้เพราะว่าเหมือนหลายๆอย่างของบอสบอยศิริชัยก็คือทั้งเปทั้งปังไม่ว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่แปดที่คิวงานแน่นเอียดจนเต็ม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็เปิดตัวโรงแรมอีกนะคะแล้วก็ถ้าเปิดตัวโรงแรมผ่านไปปั๊บก็จะเป็นเปิดฤดูกาลของใจเกินร้อยอีก
อืม อ๋อใช่อย่าลืมนะครับผมวันเปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ อย่าลืมเนาะไป
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจแล้วก็ไปรับชมความยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ แปด ได้เลยว่าผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้หมอลำใจเกินร้อยอ่ะจัดใหญ่จัดเต็มแล้วก็จัดแบบอะไรพิเศษไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับแฟนเพลงไว้
ค่ะ ค่ะ เยอะมากค่ะ
แน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าก้าวขึ้นสู่หมอลำปีที่ แปด แล้วปีนี้เป็นปีที่คือหลังจากที่ผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างในช่วงโควิดอะเสาสี
ค่ะ ค่ะ
พอมาปีนี้หมอลำทุก ๆ วงก็จะกล้าลงทุนครั้งใหญ่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันไม่กลับมาอีกแล้วล่ะโควิด ก็คือเป็นโรคที่แบบมันหายไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นโรคประจำท้องถิ่นไปแล้วนะคะก็ทำให้หมอลำแต่ละวงค่ะแต่ละคณะก็คือทุ่มทุนสร้างแน่นอนสำหรับปีนี้นะคะ
ใช่ อืม ใช่ครับ อ่า
เราก็
และอีกอย่างหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็คือ ได้ซอแอนอรดีมานั่งเป็นผู้บริหารเต็มตัว ก็เท่ากับมีผู้บริหารสองคน
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้น้องอาร์ตอัธชัยมาเป็นพระเอกด้วย
ค่ะแล้วก็เสริมทัพพระเอกนางเอกเยอะแยะมากมายการันตีมากด้วยความสามารถทุกคนค่ะรอลุ้นกันได้เลยว่าปีที่แปดนะคะ
โอ้โห ใช่ อืม ครับ
จะม่วนไม่มีที่สิ้นสุดขนาดไหนเชื่อว่าวันเปิดฤดูกาลนี้ปังแน่นอนค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับอ่ะขออัปเดตคิวงานวันนี้หน่อย แอนบอยไปที่ไหนนะครับ
ค่ะ
วันที่ สอง กันยายนนะครับ มาให้กำลังใจเรากันเยอะๆนะคะ อยู่ที่งานนั่นเนี่ย
อะไรแซดอิน
แซดอินแซดอีสานสปอร์ต
อีสาน ค่ะแซดอีสานสปอร์ตแฟตใช่ไหมเฟสเหรอ
อ๋อ ไม่รู้
พี่น้องคะเอาง่ายๆค่ะพี่น้อง
เอาไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาสีซะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ มันบ่คล่องแหม
มือนี้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอเมืองสุรินทร์เด้ออย่าว่าเฮาเด้อ อ่านบ่ออก
ขออนุญาตค่ะพี่น้อง
ต้องให้บิวจิตมาอ่านให้ต้องหาเขาจะบิวจิตก่อน
เอ อ ใครใครที่อ่านได้ก็คอมเมนต์ได้
อืม อ่าอยู่ที่สวน อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับผมสวนใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับอย่าลืมไปกำลังใจแอนบอยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆเนาะขอแสดงความยินดีกับอ่าแอนบอยเพลงใหม่ด้วยที่ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในในชาร์ตเนาะ
ค่ะ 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 เพลงค่ะ ลูกทุ่งออนไลน์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปติดตามรับชมเพลงอีล่าขาเด้าของสีสาวหมอลำนะคะของใจเกินร้อยได้ที่ช่อง YouTube ช่อง
ครับผม นะฮะ ท็อปท็อปไลน์
Top Line Official นะคะ Top Line Music Official ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับ ผม บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ